สวัสดีค่ะ FC ของน้องต้นข้าวสุปรียา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KDM หนึ่งศูนย์แปด นะคะ เกิดอะไรขึ้นทำไมน้องต้นข้าวโพสต์แบบนี้ โดยในโพสต์ล่าสุดของน้องต้นข้าวนะคะ ได้มีการแคปโพสต์ของบุคคลท่านหนึ่งมา โดยแอดคาดว่าโพสต์นี้นะคะน่าจะเป็น FC ที่เป็นผู้ชาย และก็จะมาขอกอดน้องต้นข้าวในเซเว่น ซึ่งแอดและ FC ทุกคนนะคะมองว่าเหตุการณ์และพฤติการแบบนี้อาจจะไม่เหมาะสมสำหรับ FC ผู้ชายกับศิลปินที่เป็นน้องผู้หญิงนะคะ ซึ่งในโพสต์ดังกล่าวนะคะที่น้องต้นข้าวแคปมานะคะ มีใจความว่าน้องต้นข้าวตัวแบ๊วอย่าลืมตัวนะ ลุงเป็น FC ตลอด เชียร์มา คนกันเหมือนกัน พอมาเจอจริง จุดจุดจุดบอกอย่ามายุ่ง อย่ามาแตะตัว จุดจุดจุดอ๋อ ดังแล้วลืมตัว และน้องต้นข้าวนะคะ ก็ได้โพสต์อธิบายเหตุการณ์ดังกล่าวว่า หนูขอโทษนะคะ ขออนุญาตเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เพราะอ่านจากโพสต์แล้วไม่ค่อยสบายใจเลยค่ะ และก็มีอีโมจิพนมมือนะคะ หนูคิดว่าเมื่อคืนที่เจอกับพี่เขาที่เซเว่น พี่เขาเป็นผู้ชายค่ะ แล้วพอหนูเดินออกมาจากเซเว่น พี่เขาทัก และบอกว่าตามน้องมานาน เดินเข้ามาทำท่าจะกอด ซึ่งหนูพูดว่าไม่ได้ค่ะพี่ กอดไม่ได้นะคะ พร้อมกับสีหน้ายิ้มยิ้มเขินเขินแล้วก็ไหว้พี่เขา ซึ่งพี่เขาก็ถามต่อว่าพักอยู่ไหนครับเนี่ย หนูก็ตอบว่าแถวแถวนี้ค่ะพี่ นี่คือเหตุการณ์ของเมื่อคืนหน้าเซเว่นค่ะ หนูไม่เคยลืมตัวนะคะ เจอแม่แม่พ่อพ่อหนูยกมือไหว้ตลอดเลยค่ะ ยิ้มให้แม่แม่ทุกคน แต่พี่เขาเป็นผู้ชาย ซึ่งหนูก็ดูตามความเหมาะสม ไม่ใช่ว่าแตะตัวไม่ได้นะคะ แต่ว่าบางทีหนูก็รู้สึกว่าไม่ควรค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ และก็มีอีโมจิพนมมือไหว้และก็รูปหัวใจนะคะ ซึ่งในโพสต์ที่น้องแคปมานะคะ น้องก็ยังให้เกียรติกับ FC โดยน้องยังใส่อีโมจิเป็นรูปหัวใจที่ไม่สามารถที่จะบอกชื่อ และก็ยังเบลอโปรไฟล์ของผู้โพสต์ด้วยนะคะ ถือว่าน้องยังรักและก็ให้เกียรติกับ FC ทุกคนนะคะ ทีนี้ต่อมานะคะ พอน้องต้นข้าวโพสต์ในประเด็นนี้เสร็จนะคะ FC ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย และส่วนมากนะคะ คอมเมนต์ก็จะเป็นเอกฉันท์ว่าน้องทำถูกแล้ว หนูทำถูกต้องแล้วลูก ดีแล้ว หนูทำถูกต้องแล้วลูก และจากที่แอดได้อ่านคอมเมนต์นะคะ FC ทุกคนต่างก็เป็นห่วงในความปลอดภัยของน้องมาก เช่นคอมเมนต์นี้นะคะ save ตัวเองดีที่สุดค่ะ เราเป็นผู้หญิง สัญญาณอันตรายคนปกติจะไม่ทำเช่นนั้น นอกจาก ก็จะมากอดเราได้อย่างไร มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุกคามทางเพศก็ต้องแจ้งตำรวจ จิตสำนึกไม่มียังมาพิมพ์คอมเมนต์ต่อว่าอีก จะไปกอดเขาส่งเดชได้ไง มากอดนี่ หนูต้นข้าวเขาเป็นเด็กผู้หญิงบ้าหรือเปล่า save ตัวเองดีแล้วค่ะน้องต้นข้าว พี่ผู้ชายก็ควรทักทายแค่พอสมควรพอค่ะ บางทีน้องเป็นผู้หญิงก็ไม่สมควรไปกอดน้อง ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ตามที่ถูกต้อง ขอถ่ายรูป ขอลายเซ็นก็ได้นะครับ หรือทักทายน้องตามมารยาทครับ ขอให้หนู save ตัวเองให้มากที่สุด หนูทำถูกต้องแล้วครับ ยิ่งเป็นคนดังจะมีผู้คนจำนวนนี้เข้ามาตีสนิท ขอให้ดูแลตัวเองดีๆนะครับ ไปในจุดที่สุ่มเสี่ยง ให้พาคนใกล้ชิดไปด้วยนะครับ เป็นห่วงครับ เจตนาอาจจะต่างกัน มองต่างมุมครับ เข้าใจทั้งสองฝ่าย ลุงแกอาจจะแสดงความรักและเอ็นดู แต่ก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยครับ น้องเขาเป็นเด็กสาวก็เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเพียงถ่ายรูป พูดคุยทักทายกันปกติ ก็คงไม่เสียหายอะไร อย่าลืมครับ น้องเป็นผู้หญิงกำลังเข้าสู่วัยรุ่น ให้เข้าใจน้องด้วยครับ และก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับเยอะมากเลยนะคะ ใช่ครับ ที่สำคัญมาโพสต์ประจานน้องอันนี้ไม่โอเคครับ คงอารมณ์ชั่ววูบครับ ผมมองว่าเป็นโอกาสให้น้องได้อธิบายนะครับ ที่สำคัญเหตุการณ์ลักษณะนี้จะได้ไม่เกิดซ้ำอีก เรียกว่าเป็นโอกาสในการพัฒนาเลยครับ และก็อีกคอมเมนต์นี้นะคะ เหตุการณ์แบบนี้ส่งสัญญาณว่าต่อไปนี้ต้นข้าวจะไปที่ไหน ใกล้หรือไกล จะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน อย่าไปคนเดียว หนูทำถูกต้อง ธรรมเนียมประเพณีไทย ผู้หญิงชายจะทำไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ญาติ คนอาจคิดชั่ว คิดเลว จะแฝงตัวมาในหลายรูปแบบ ในทุกวงการ ขอให้น้องต้นข้าวระมัดระวังตัวไว้ดีที่สุดแล้วครับและสำหรับแอดนะคะ ถ้าแอดอยู่ในสถานการณ์แบบน้องต้นข้าว แอดก็คงไม่ให้ถึงตัวนะคะ ถ้าจะขอลายเซ็นหรือขอถ่ายรูปก็พอได้ค่ะ แต่ถ้า เอฟ ซี เป็นผู้ชายก็ควรจะเว้นระยะห่างกับน้องบ้างนะคะ เพราะว่าน้องเป็นผู้หญิง แถมน้องยังเป็นเด็กอีกต่างหาก ถ้าเรารักน้องจริง เอ็นดูน้องจริง ต้องให้เกียรติน้อง ต้องให้เกียรติศิลปินที่เรารักด้วยนะคะ แอดเข้าใจนะคะว่าน้องต้นข้าวเป็นคนดัง ทุกคนทั่วประเทศ ต่างก็ชื่นชมและเอ็นดูในความน่ารักของน้องต้นข้าว แต่ถ้าเราเป็น เอฟ ซี ที่รักน้องจริงๆ เราต้องเว้นระยะห่างกับน้องนิดนึงนะคะ ให้เกียรติศิลปินที่เรารัก ชื่นชมและเอ็นดูด้วยนะคะ และน้องนะคะก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่มีคุณพ่อคุณแม่ มีคุณปู่ คุณย่าที่คอยดูแลห่วงใย และแอดก็คิดว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ น้องต้นข้าวนะคะ ก็จะต้องระมัดระวังตัวจากบุคคลแปลกๆมากขึ้นนะคะ และสิ่งที่น้องทำลงไป แอดว่าน้องทำถูกต้องแล้วค่ะ ไม่ให้ เอฟ ซี ผู้ชายกอดถูกต้องแล้วค่ะ ยกเว้นคุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่และคุณย่า และก็ FC ที่เป็นผู้หญิง ก็ควรเห็นตามสมควรนะคะ ฝากกดติดตามช่อง KDM 108 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ